เป็นยังไงมั่งคะบรรยากาศวันนี้ ให้ดูบรรยากาศที่แสนดีเลยนะคะมื้อนี้แดดดีมากมายเลยค่ะเพื่อนๆคะลูกค้าของเราสามารถเอากับข้าวออกมานั่งกินข้างนอกได้นะคะ ที่นั่งของเราข้างนอกนี่มีถึง 14 ที่นั่งนะคะเนาะ อย่างที่แอนบอกไปในหลายๆคลิปแล้วค่ะ 14 ที่นั่งนะคะ แล้ว เพิ่นสามารถตักอาหารออกมากินข้างนอกนี้ได้เลยนะคะ บางคนนี่ที่เห็นเป็นที่นั่งอย่างนี้นี่ ปกติมันจะนั่งได้แค่ 4 คนนะคะ เพิ่นก็สามารถนั่งได้5คน6คนแต่เพิ่นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะคะมื้อเจ้าคะถ้าใครไม่ชอบแดดมากในช่วงที่ไม่มีแดดก็กระเถิบเข้าไปนั่งข้างในฝั่งนู้นเลยเด้อค่ะเด้อก็สามารถนั่งได้ค่ะ แล้วถ้าเต็มจริงๆข้างนอกนะคะ ทางร้านเรานี่มันสิมีเดินหญ้าแบบนี้ค่ะมื้อเจ้าคะเดินหญ้าแบบนี้ลูกค้าสามารถเอาจานกับข้าวหรืออะไรก็ได้มานั่งกินก็ข้างนอกเลยก็ได้ ยืนกินตากแดดเลยก็ได้ค่ะมื้อเจ้าขอให้มีแดดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวๆมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะกับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะวันนี้บรรยากาศดีมากมายเลยค่ะ เหมาะกับการออกไปนั่งกินข้าวออกไปดื่มกาแฟข้างนอกหน้าร้าน ข้างนอกร้านมากมายกว่านั่งอยู่ในข้างในร้านเด้อค่ะเด้อข้างนอกร้านของเราถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้เราจะมีที่นั่งให้ 14 ที่นั่งนะคะ ถ้าแขกกลุ่มเข้ามาเขาก็สามารถนั่งซิดกันได้มากกว่า 14 ที่นั่งก็ได้ค่ะ แต่สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มาด้วยกันจะเป็นคนเป็นกลุ่มเป็นคนที่มาแยกเฮากับสิมีให้นั่ง 14 ที่นั่งค่ะ บวกกับข้างในอีก 14 ที่นั่งนะคะ ที่นั่งของเราจะมีอยู่แค่นี้ค่ะ ถ้าเกินอย่างที่นั่งที่เรามีลูกค้าก็สามารถถือถ้วยข้าวจานข้าวไปนั่งกินเดินหญ้าข้างหน้าที่หน้าร้านของเราได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าลูกค้าของแอนส่วนใหญ่จะเป็นกรรมกรนะแม่มุเจ้าค่ะสิบ่ได้คำนึงกับความสวยงามคำนึงกับอะไรมากมายขอให้มีข้าวกินแล้วก็มีที่ให้เขานั่งอาบแดดจังสิกะ สุดยอดแล้วค่ะมุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในครัวของเฮาสิเฮ็ดหยังแน่ค่ะ มีพี่คนนึงบอกว่า หุยลูกน้องสบายเลยปล่อยให้ลูกพี่ทำงานไม่แมนเออไม่ใช่ <laughs> ไม่แมนว่าบ่แมนเด้อค่ะ ช่วงเวลาที่แอนไปทำกับข้าวนี่เป็นช่วงเวลาที่ลูกน้องแอนนี่จะหมุดหมัดมากนะคะ เพราะว่างานเขาไม่เดินค่ะ เพราะว่าแอนน่ะ ส่วนใหญ่แอนจะบุกอยู่กับข้างหน้า แล้วที่แอนไปทำน่ะคือแอนอยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูน่ะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเขาทำแอนก็ไม่ได้ทำคลิปจังสิไหมคะแล้วสิมีการตีกันแน่สักนิดนึงค่ะ <laughs> เพราะว่ากุ๊กของเราไม่ชอบนะคะเขาคงบอกว่าอุ้ยกูอยากให้มันผ่านวินาทีที่ สาวอุดรทำคลิปไปให้เร็วๆจังเขาอึดอัดนะแม่ค่ะเขาอยากเฮ็ดงานของเขาเพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าแอนไปยืนอยู่ตรงนั้นเขาก็ต้องได้ออกมาจากหน้าที่ของเขาเหมือนกับว่า เราไปทำเลอะของเขาแล้วไม่เป็นสัดเป็นส่วนของเขาแล้วเขามาตามเก็บทีหลังมันค่อนข้างที่สิยากสำหรับเขาเราก็ต้องกินเวลาของเราไปด้วยยังสิไหมคะแต่เราก็อนุโลมให้ซึ่งกันและกันเพราะว่าพี่สาวอยากได้คลิปอยากทำคลิปน้องสาวก็ไปทำอย่างอื่นหรือไม่ก็ไปกินกาแฟหรือไม่ก็ไปอาบดงอาบแดดก็ว่าไปพี่สาวขอเวลานิดๆอย่างนี้ให้อภัยพี่สาวค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำอาหารของแอนนะคะ วันนี้แอนยังไม่รู้เลยค่ะว่าแอนสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะนะลุยค่ะ วันนี้เราจะมาผัดหมูสับกันนะคะเนาะมาผัดหน่อไม้หมูสับกันค่ะมื้อเจ้าค่ะ ออกบุฟเฟ่เหมือนเดิมนะคะเนาะ มาลุยกันต่อเลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับการผัดหมูบดของเฮ้าเด้อค่ะเด้อแอนสิใส่เป็นพริกสดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยว ขอใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ หม้อสิไหม้อีกค่ะ ก่อนอื่นจะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ ใส่ไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ กระเทียมของเรานะคะ จากนั้นนะคะคั่วไปสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆคะคั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปไม่ต้องใส่เยอะนะคะ หรือถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะลงไปค่ะ นี่ค่ะคั่วให้หอมเลยนะคะเนาะจากนั้นก็นำหมูบด ที่เราจัดการลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาคั่วค่ะ มาผัดไม่ใช่คั่วนะคะ มาผัดกับอะไรนะคะ กระเทียมกับพริกของเรานะคะ ผัดให้เขาเข้ากันเด้อค่ะเด้อ ถ้าแห้งเกินไปเราก็เหยาะน้ำลงไปได้นะคะ ผัดหมูหน่อไม้หมูสับนี่ เมนูนี้นี่แอนไม่มีในเมนูนะคะ อยากกินต้องได้กิน อยากกินต้องมากินเฉพาะวันที่เรามีบุฟเฟ่ค่ะ ลูกค้าหลายคนเขาถามมาเหมือนกันว่าให้แอนทำออกเมนูนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาขึ้นเมนูค่ะ นี่ค่ะ คั่วไปเลยแบบนี้นะคะ ในช่วงที่เรารออันนี้อยู่ แอนก็จะไปหยอดไก่นะคะ ให้ไก่ให้หม้อเขาเดือดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ กุ๊กของเราก็ได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขากับมีแคมาหยอดค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮ้อนฮ้อนผู้เจ้าขามือนี่ บอกได้คำเดียวว่า ฮ้อนบ่มีคำบรรยายค่ะ ไฟนี่เราสามารถปรับได้นะคะ ถ้าแห้งเท่ากับปรับลงมาก่อนนิดนึงค่ะ อุ๊ย ดูค่ะ ตกไปกองจุนพูนอยู่ที่อันนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เหตุผลที่ เขาไม่ค่อยอยากจะให้เรามาวุ่นวายกับหน้าเตาเขาสักเท่าไหร่นะคะ แอนสิเป็นคนเห็นหยังบ่เรียบร้อยเด้อมุเจ้า จะเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว เขาต้องมาเก็บตามตูดนะแม่ค่ะ เขาเอิ้นนี่หยัง <laughs> เร็วว่ามีประสิทธิภาพบ่ <laughs> นี่ค่ะ ใส่ไปแบบนี้ ตอนนี้ผัดหน่อไม้ของเรากำลังได้ที่นะคะ เดือดแบบผุดๆเลย แอนจะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ผัดหน่อไม้ถ้าไม่มีหน่อไม้ก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ ใส่หน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ ให้เขาออกหน่อไม้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาคือผัดอันหน่อไม้หมูสับนะแม่ค่ะมุเจ้าขา นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่พริกหวานลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปโลด เจ้าอะไรอ่ะ <laughs> เจ้าน้ำมันหอยไปยืนยื้อยึกยื้อยึกอยู่หมอทอดกับมื้อเจ้าลืม บีบจูดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เริ่มปรุงไปแบบนี้นะคะ ตามสูตรด้วยน้ำตาลค่ะ ผัดให้หวานนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำหยอดนู่นหยอดนี่เข้าไป เติมลิปสติก เติมแป้ง เติมเกลือให้เขาเข้าไปนิดนึง โอ้ย มันสิไปใส่เสียเนาะค่ะ รสชาติ สวยค่ะ สวยค่ะ จากนั้นจะมาดูหม้อทอดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หม้อทอดก็กำลังเหลืองนะคะ ไม่ถนัดมากเลยนะคะ ใส่ถุงมือมาคีบแบบนี้นี่ อันตรายนะคะ นี่ค่ะ มาดูหม้อนี้สิ เป็นไง เดือดแบบปุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ รอบสุดท้ายว่า แอนจะเอาอะไรมาใส่เป็นนางเอกตบท้ายของเขามาดูค่ะ รอดูนะคะ หอมค่ะ หอมพริกสดค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราจะมาตบท้ายด้วยนี่ค่ะ บรอกโคลี่นะคะ ผัดหมูสับของเราเสริมหน้าด้วยบรอกโคลี่ค่ะ ให้เขาสวยงามสดใสด้วยบรอกโคลี่เด้อค่ะเด้อ จากนั้นชิมรสเลยนะคะ จืดค่ะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ใช่น้ำปลาค่ะ อีหยังก่อน ซีอิ๊วขาวค่ะ แซ่บไปเวอร์ค่ะ มื้อเจ้าค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวแอนยกขึ้นให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ผัดหน่อไม้หมูสับของเรานะคะ เป็นยังไงมั่งคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้สาวอุดรด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ